อยากเล่นคริปโตแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะต้องทำยังไงนะคะวันนี้พี่เป้จะมี 2 เทคนิคนะคะ ที่จะมาบอกน้องๆนะคะ เอาข้อแรกกันก่อนเลยนะ ข้อแรกคือคำว่า greed ค่ะ greed คือความโลภนะคะ น้องๆทุกคนจะต้องรู้คำว่าโลภนะ โลภเนี่ยหมายความว่าอะไร โลภเนี่ยหมายความว่าเวลาที่น้องลงไปแรกๆน้องอาจจะแหย่ๆเอาไม้แหย่ๆก่อน เอ้ยคริปโตเคอเรนซีมันดีไหมวะอ่ะลองเล่นไปแล้วเอาไม้แหย่ลงไป 1,000 ลงไปแค่หลักพันบาท เอ้ยมันได้เงินกลับคืนมาเว้ย อ่ะแหย่ลงไปอีก10,000 10,000มันก็ได้เว้ย มันก็เสียนิดหน่อยแต่สุดท้ายมันได้ เริ่มลงเป็นหลักล้าน พอลงเป็นหลักล้าน เริ่มลงทั้งหมดทั้งชีวิตของตัวเอง ลงไปในคริปโตเคอเรนซีนั่นคือความหายนะนะคะ เพราะฉะนั้นนะ อันดับแรกที่น้องจะต้องรู้เลยเรื่องของความโลภเป็นความโลภของตัวเองเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อน ทุกๆคนมีอะไร มีกรรมเป็นของตัวเอง และมีอะไร มีความโลภเป็นของตัวเองนะคะ แรกๆอ่ะ เอ้ยไม่หรอก ฉันไม่หรอก ฉันไม่โลภหรอก ฉันเล่นแค่นี้พอ พอไปไปมามาพอเล่นแล้วมันได้ พอเริ่มแบบ เฮ้ยกูฉลาดกูแน่เว้ย เริ่มแบบยังไง so proud กับตัวเองทำให้เริ่มลงเงินไปทั้งหมดทั้งชีวิตที่มีอยู่ มันมีโชว์ตัวอย่างเนี้ยมาให้แบบเยอะแยะมากมายก่ายกองบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งคนไทยหรือฝรั่งหรืออินเดียหรือ คือมนุษย์ทุกคนอ่ะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยเนี่ย mindset เป็นสิ่งสำคัญ น้องจะต้องมี mindset ที่ดี น้องจะต้องไม่ตัดความโลภทิ้งอ่ะ ต้องมี mindset ที่ดีว่าโอเค ในหนึ่งพอร์ตเนี่ย เราจะต้องลงทุนยังไง เราจะต้องลงทุนกับเหรียญที่มันมีความมั่นคง เหรียญที่มันหายาก มันไม่สามารถขุดแล้วขุดอีกได้ ที่มันมีแค่ 21 ล้านเท่านั้น มันก็คือตัว Bitcoin มันไม่สามารถที่จะมากไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เขาคิดเรื่องของ Bitcoin ขึ้นมาเนี่ย เขาพิสูจน์มาแล้วว่าเขาอะให้มีเหรียญแค่ 21 ล้าน Bitcoin ไม่สามารถที่จะขุดแล้วขุดอีกได้เหมือนตัวอื่นๆที่เป็น altcoin เป็น Ethereum เป็นเหรียญ Binance เหรียญUniswap เหรียญ Pancake อะไรพวกนี้มันสามารถที่จะผลิตขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆ ถึงแม้เขาจะเอาเหรียญไป burn เนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็ยังสามารถที่จะสร้างเหรียญขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการ เขาเรียกว่า key หลักสำคัญของเหรียญที่เกิดขึ้นมาของแต่ละเหรียญเนี่ย มันมี key หลักไม่เหมือนกัน การได้รับประโยชน์ของเหรียญก็ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นพวก Uniswap Pancake หรือเป็นพวก Binance Exchange เนี่ยเขามีเพื่อที่จะเป็นเหรียญที่เพื่อแบบเป็นการเทรด ส่วนเหรียญของ Ethereum เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นค่าแก๊ส ค่าใช้จ่าย ค่าซื้อ NFT ค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราไปดู white paper ของเขานะคะว่าสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเบื้องหลังเขาเพื่ออะไร แต่ตัว Bitcoin เนี่ยทำไมพี่เป้ถึงจะให้น้องลงทุน ในพอร์ตของน้องเองในการลงทุนในตัว Bitcoin เนี่ยถึง 50% เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันมีความที่ มันเป็นทรัพยากรที่จำกัด มันเหมือนกับทองคำเลย มันมีอยู่แค่นี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะขุดแล้วขุดอีกได้นะคะ เราควรจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในตัวของ Bitcoin 50% ส่วนอีก 5% เนี่ยเราไปลงทุนที่ GameFi GameFi เนี่ยมันมาไวไปไวแล้วมันก็จะมีการขึ้นลงของเหรียญเนี่ยเร็วมาก ขึ้นก็ขึ้นสูงมาก ลงก็ลงต่ำมากนะคะ แล้วก็มันจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่อ่ะก็คือใครมาก่อนสามารถที่จะ make money ได้ก่อนเลย แล้วคนที่ตกขบวนสุดท้ายก็อาจจะตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเหรียญ GameFi เนี่ยให้น้องลงทุนแค่ 5%ก็พอ อีก 20% ก็คือเหรียญ altcoin นะคะ altcoin เนี่ยก็คืออย่างที่พี่เป้บอกไปแล้ว คือเหรียญทางเลือก ลงได้แค่ 20% พอนะ อย่าไปลงเยอะนะคะ ส่วนอีก 25%เนี่ยจะเป็นเหรียญ stable coin เหรียญ stable coin มันก็พอคือตอนนี้หยวนน่ะ คือแต่ละประเทศตอนนี้เริ่มออกเหรียญคริปโตเคอเรนซีของแต่ละประเทศมาแล้วมันมีความมั่นคงสูงนะคะ อย่างเหรียญหยวน เหรียญ USDT BUSD พวกนี้นะคะ มันจะมีมันเขาเรียกว่าเหรียญ stable coin นั่นเองนะ มันมีความมั่นคง มันอิงกับเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะน้องจะต้องกำจัดคำว่า greed ออกไปก่อนคือความโลภนะคะ น้องจะต้องกะว่าพอร์ตของตัวเองอ่ะจะต้องลงทุนเท่าไหร่ แล้วก็มี commitment กับตัวเองนะ อย่าโลภซะจนแบบว่าไม่มี commitment ไม่มีพันธสัญญากับตัวเองนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คือคำว่า fear ค่ะคำว่า fear เนี่ย ถ้ายกตัวอย่างก็คือทำไมเราถึงกลัว เรากลัวอะไร เรากลัวความล้มเหลว เรากลัวผิดหวัง เรากลัวเสียใจ เรื่องของความรัก เราก็กลัวว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เรากลัวเรื่องของไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ แล้วเรื่องของคริปโตเราก็กลัวอะไร เรากลัวขาดทุน เพราะฉะนั้นเรากลับมาข้อแรกก็คือ ถ้าเราอยากกำจัดความกลัวเราก็ต้องมีการวางแผนมี mindset ที่ดีนะคะ มีการวางแผนมี mindset ที่ดี น้องก็จะต้องมีการ commitment กับตัวเองว่าในพอร์ตตัวเองเนี่ยจะต้องลงทุน แบ่งพอร์ตการลงทุนเท่าไหร่มี commitment เราถึงจะต้องไม่มีความกลัว ที่วอร์เรน บัฟเฟตเขาพูดไว้อะราคาเป็นสิ่งที่เราจ่าย ส่วนคุณค่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้รับ mindset เนี่ยมันก็คือความรู้นั่นแหละ เราจะต้องมีความรู้ก่อนกำจัดความโลภทิ้งเราถึงจะไม่มีความกลัวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับหลักศาสนาพุทธเลย ศาสนาพุทธสอนให้เรายังไง สอนให้เราเดินทางสายกลาง ไม่โลภจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป เราต้องเดินทางสายกลางนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในหัวข้อนี้นะว่า ถ้าน้องอยากเล่นคริปโตนะคะ แต่ไม่รู้อะไรเลย น้องจะต้องทำยังไง อันดับแรกคือ น้องจะต้องมี mindset น้องจะต้องกำจัดความกลัว น้องจะต้อง ไม่โลภนะคะ น้องถึงจะสามารถที่จะยืนยั้งยืนอยู่ในการเล่นคริปโตเคอเรนซีได้ไม่ใช่เฉพาะการเล่นคริปโตเคอเรนซีเท่านั้นนะ ในชีวิตเนี้ยถ้าน้องสามารถที่จะ control 2ข้อนี้ได้เรื่องของความกลัวแล้วก็เรื่องของความโลภเนี่ยน้องสามารถที่จะทำทุกอย่างประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะวันนี้นะคะพี่เป้ขออวยพรให้กับน้องๆนะคะ ที่เพิ่งกระโดดเข้ามาเล่นคริปโตเคอเรนซีหรือกำลังที่จะทำธุรกิจบนโลกของ Metaverse นะคะ พี่เป้ก็ขออวยพรให้น้องนะ เดินทางสายกลางอย่างที่เราศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าสอนไว้ให้เดินทางสายกลาง อย่าโลภมากนะคะ แล้วก็กำจัดความกลัวทิ้งโดยที่เราจะต้องมีเป้าหมายมี mindset ที่ดีนะคะ เป้ก็จะออกมาให้ความรู้เรื่อยๆกับน้องๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย